แอนนา ทีวีพูลเพื่อนสนิทของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ที่เสียชีวิตได้ไลฟ์สดเรื่องประกันชีวิตฮิปโปเพื่อนสนิทแตงโมอีกคน โดยระบุว่าเรื่องประกันนั้นช่วงเดือนเมษายนฮิปโปได้เป็นครีเอทีฟรายการซุปตาพาฟินมีพี่ธัญญาธัญเรศเองตระกูลเป็นเจ้าของรายการ โดยในรายการท้ายเบรกสองวันนั้นลูกค้าคือทิพยประกันภัยและได้มอบกรมธรรม์อุบัติเหตุให้ฟรีมูลค่าหนึ่งล้านบาทเป็นเวลาหนึ่งปีสำหรับผู้รับผลประโยชน์กรณีอุบัติเหตุเสียชีวิต ซึ่งตรงนั้นแตงโมกับกระติกเป็นคนจัดการกันเองเรื่องเซ็นเอกสารและกระติกเซ็นเป็นพยาน ในวันนั้นมีพยานเป็นกระติกดังนั้นกระติกต้องทราบชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกประกันเหลือสองเดือนจะหมดอายุดังนั้นเรื่องนี้ถ้าตำรวจสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุจะต้องได้เงินประกันหนึ่งล้านบาทที่ได้มาจากรายการตรงนี้มองว่าสมควรหรือไม่อันนี้เป็นความประสงค์ของโมเองที่จะมอบผลประโยชน์ให้ใครเรื่องนี้ต้องขอบคุณพี่ธัญญาที่แจ้งมาแต่ตอนนี้น้องคงยังรับไม่ได้เพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ไม่รู้กฎหมายเรื่องประกัน